นิทานเรื่อง โลมาสีชมพูกับห่วงยางโดนัท เอาละจ้ะเด็กดี ขยับเข้ามาใกล้ๆแม่นะ วันนี้แม่มีเรื่องราวสุดแสนน่ารักของเจ้าโลมาน้อยมาเล่าให้ฟังจ้ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในท้องทะเลสีครามกว้างใหญ่และแสนอบอุ่น มีโลมาน้อยสีชมพูหวานแหวว ชื่อว่าน้องพิงกี้ พิงกี้เป็นเด็กดีที่ร่าเริงสุดๆ วันหนึ่ง ขณะที่พิงกี้กำลังดำผุดดำว่ายอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆ ก็มีสิ่งของประหลาดลอยตุ๊บป่องมาตามกระแสน้ำ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ เหมือนขนมเลย พิงกี้ว่ายเข้าไปดูใกล้ๆ อ๋อ มันคือห่วงยางโดนัทอันเบ้อเริ่มเทิ่มที่มีลวดลายเกล็ดน้ำตาลหลากสีสันนั่นเองลูก พิงกี้ไม่รอช้า รีบเอาจมูกนิ่มๆ ดึงเจ้าห่วงยาง แล้วกระโดดลอดห่วงดังตุ้ม น้ำแตกกระจายเป็นฟองฟูฟ่อง พิงกี้พาเจ้าโดนัทว่ายแข่งกับเรือคลื่นอย่างตื่นเต้น โต้คลื่นซ้ายทีขวาที สนุกจนหัวเราะเอิ๊กอ๊ากดังลั่นท้องทะเล จนกระทั่งพระอาทิตย์ลอยลับขอบฟ้า ท้องทะเลกลายเป็นเปลไกวอันใหญ่ พิงกี้กอดเจ้าห่วงยางโดนัทเพื่อนรักไว้แน่น แล้วหายใจนิ่งๆ ฟังเสียงคลื่น ซู่ ซู่ ที่คอยกล่อมให้หลับปุ๋ยและฝันดีตลอด